สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิกานต์ มงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับความรักยิ่งใหญ่ในวันมาฆบูชา ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ทุกท่านคะ ทุกท่านคงทราบกันดีนะคะว่า วันมาฆบูชา ถือเป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 และเป็นวันที่มีความสำคัญ 2 ประการ ได้แก่ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์คือ ข้อธรรมย่อ อันเป็นหลักหรือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยหลักปฏิบัติ 3 ประการ ประการที่ 1 คือการละเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวง ประการที่ 2 คือการทำความดีให้ถึงพร้อม ด้วยกาย วาจา ใจ และประการที่ 3 คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส อีกทั้งวันมาฆบูชา ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถือว่ามีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร ความหมายของคำว่ามาฆบูชา ย่อมาจากคำว่ามาฆปุณมีบูชา แปลว่า การบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 3 เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 3 ปีนั้น เกิดเหตุอัศจรรย์ 4 อย่าง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเรียกที่ว่า จาตุรงคสันนิบาต ความหมายของจาตุรงคสันนิบาตมีดังนี้ จาตุระ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน และสันนิบาต แปลว่าประชุม ด้วยเหตุนี้ความหมายและความสำคัญของจาตุรงคสันนิบาตจึงมีความสอดคล้องซึ่งกันและกัน ความสำคัญของจาตุรงคสันนิบาตประกอบด้วยเหตุการณ์สำคัญ 4 อย่าง 1. เป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป เดินทางมาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมาย ณ เวฬุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ 2. พระสงฆ์ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ 3. พระสงฆ์เหล่านี้ได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง หรือเรียกว่าวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา 4. วันที่มาประชุมตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ หรือวันเพ็ญเดือน 3 ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คือโอวาทปาติโมกข์ เนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศหลักการแห่งพระพุทธศาสนา อันมีเนื้อหาหลักว่าด้วยการส่งเสริมให้มวลมนุษย์ตั้งมั่นในการทำความดี ละความชั่ว ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทรงสอนให้ทุกคนมีความรักอันยิ่งใหญ่ เป็นรักที่ไม่เห็นแก่ตัว เพราะสอนให้รู้จักรักและเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้นำหลักธรรมคำสั่งสอนดังกล่าวไปเผยแพร่ ทุกท่านคะ ความรักในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงความรักที่ต้องการครอบครอง แต่หมายถึงความรักที่ให้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ปลงอายุสังขารในวันนี้ด้วย จึงแสดงให้เห็นถึงความรักที่พระพุทธเจ้ามีต่อพุทธศาสนิกชนนั่นเองค่ะ ธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสสั่งสอนนั้นล้วนมีความหมายและความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ไม่เพียงแต่ผู้อยู่ในเพศบรรพชิตเท่านั้น คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนและฆราวาสอย่างพวกเราทุกคน ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ในโอกาสที่วันมาฆบูชาเวียนมาบรรจบ ดิฉันจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ใช้วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ด้วยการตามรอยพระพุทธองค์ มอบความรักความเมตตาให้แก่ตนเอง ครอบครัว คนรอบข้าง และเพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย โดยการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี ไม่คิดร้ายทำลายผู้อื่น เพียงเท่านี้สังคมของเราก็จะเกิดความสงบสุข และโลกของเราก็จะเต็มไปด้วยความรักที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์และปลอดภัย ขอบคุณค่ะ